สวัสดีค่ะ พบกับ Kstory กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาสรุปการจัดอันดับครั้งที่หนึ่งของรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ มาดูกันนะคะว่าโฉมหน้าของเราเด็กฝึก top สิบ เนี่ยจะเป็นใคร รวมถึงวันนี้เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ถึงผลงานที่ผ่านมาด้วยว่าทำไมเขาถึงได้คะแนนโหวตเยอะ และทำไมถึงมีแต่คนชอบ และชะตากรรมของน้องพีคคนไทยเพียงคนเดียวของเรา น้องเนี่ยจะมีชะตาเป็นอย่างไรบ้าง น้องจะรอดหรือไม่รอดติดตามกันได้เลยค่ะ อันดับที่สิบ ฮัมวอนจินจากค่าย Starship พูดถึงวอนจินนะคะประเมินครั้งแรกตอน อี พี แรกๆเนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นเด็ก Starship หลายคนก็จะคาดหวังกับเขาเยอะ เพราะว่าค่ายเนี่ยมีแต่คนเก่งๆ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ดันทำผลงานได้ไม่ค่อยดีค่ะ มีแต่ฮัมวอนจินกับเพื่อนอีกคนนึงที่ทำได้ดีแล้วก็ได้คลาส D ไป ส่วนน้องๆที่เหลือก็ต้องอยู่ในคลาส X ซึ่งคลาส X เนี่ยมันก็เหมือนกับคลาสที่รายการเอาไว้บอกว่าเออถ้าใครอยู่ในคลาสนี้นะก็จะไม่ได้เข้าแข่งขันในรายการเลยเออแต่จริงๆก็อยู่ในรายการนั่นแหละ มันก็เลยทำให้วอนจินนะคะรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาได้คนเดียว จุดนี้เนี่ยก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยชื่นชมแล้วก็ซาบซึ้งใจในความรักเพื่อนของเขา บวกกับสัปดาห์ต่อๆมาเขาก็ทำผลงานได้ดีเรื่อยๆ แล้วก็ได้รับเลือกเป็น center ในเพลง Clap ของ Seventeen ในรอบ Battle Group อีกด้วย มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้รับคะแนนโหวตท่วมท้นจากแฟนๆเนี่ยค่ะ อันดับ เก้า กูจองโมจากค่าย Starship จองโมเป็นเด็กฝึกอีกคนค่ะที่อยู่คลาส X ในตอนประเมินครั้งแรกเลยค่ะ แต่ว่าพอจบรายการเขาดันได้คะแนนโหวตมาเป็นอันดับสองเลย ซึ่งอาจจะเป็นเพราะภาพลักษณ์ที่มีเสน่ห์บวกกับหน้าตาที่ดีงามนะคะ ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างพากันสนอกสนใจนะคะ และยิ่งเด็กฝึกในรายการต่างพากันโหวตให้เขาเป็นคนที่มีหน้าตาดีเป็นอันดับห้า มันก็เหมือนกับว่าเป็นการยิ่งตอกย้ำในความเป็นไอดอลสาย visual นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจองโมเขาก็ไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะ เขาเป็นคนหนึ่งที่พัฒนามาเรื่อยๆ จนได้ขึ้นมาอยู่อันดับเก้านั่นเอง อันดับแปด ซงยุนบินจากค่าย Music Work ยูบินเป็นไอดอลสาย vocal ค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้แข่งขันที่เคยเดบิวต์มาแล้วกับวงที่มีชื่อว่า My Teen ยูบินได้รับความรักจากแฟนๆเยอะมากค่ะ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนร้องเพลงเพราะมาก เต้นไปด้วยร้องไปด้วยเนี่ยโดยที่เสียงเนี่ยไม่สั่นเลย แถมมีเสน่ห์ดูดีดูแมนๆนะ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ airtime เด่นๆของยูบินเนี่ยก็จะเป็นช่วงการแข่งขัน Battle Group กับการแสดงเพลง Lullaby ของ ก็อต เซเว่น คือเขาเนี่ยได้เป็น main vocal เลยล่ะค่ะในเพลงนี้ แต่ว่าตอนที่แสดงเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเพราะยูบินเนี่ยดันทำไมค์ตกนะ เขาก็เลยไม่สามารถที่จะโชว์เสียงออกมาได้อย่างเต็มที่ ทีนี้เนี่ยแฟนๆก็อ่ะเริ่มเกิดความสงสัยแล้วว่าเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป มันจะมีผลกับคะแนนของเขาไหม แต่แล้วก็โชคดีค่ะที่สมาชิกทีมคู่แข่งเนี่ยเต็มใจที่จะให้เขาแข่งไมค์ยูบินก็เลยได้โชว์พลังเสียงออกมาได้อย่างเต็มที่ และก็ได้รับคำชื่นชมจากครูฝึกและก็แฟนๆมากมายค่ะ อันดับ เจ็ด ซงดนเพียวจากค่าย ดี เอส พี Media ดงเพียว center ของเรานั่นเอง โดย อี พี ที่ผ่านมานะคะ น้องเนี่ยก็ได้โชว์ภาพลักษณ์ที่น่ารักน่ารักสดใสสดใสนะคะ แต่ว่าเวลาที่ได้แสดงขึ้นมาเนี่ยก็โชว์พลังออกมาอย่างเต็มที่เลย มันก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยต่างพากันโหวตให้เขาเนี่ยเป็น center และด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่มีศักยภาพสูง จึงทำให้เขาเนี่ยได้อยู่คลาส A และในการประกาศผลในครั้งนี้ ก็ทำให้เขาเนี่ยได้มาอยู่อันดับที่ เจ็ดซึ่งมันก็ดันไปเหมือนกับ อีดาวีที่เป็น center ในซีซั่นที่สอง ที่ได้อันดับที่ เจ็ด ในรอบการจัดอันดับครั้งแรกเหมือนกันด้วย อันดับ หก นัมโดฮยอนจากค่าย เอ็ม บี เค สำหรับโดฮยอนนะคะ กระแสน้องเนี่ยเริ่มมีตั้งแต่ช่วงขาดประเมินเลยค่ะ ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูเป็นเด็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยที่จะมีภาพลักษณ์แนวน่ารักน่ารัก cute ๆสักเท่าไหร่นะ แต่น้องกลับมีใบหน้าที่แบบว่าดูเป็นเอกลักษณ์หน้าแอบดุนิดๆ ยิ่งตอนแรปเนี่ยคือดีมาก แรปโหดมากแถมเด็กฝึกหัดด้วยกันเนี่ยยังมอบฉายาให้เขาเลยว่าเขาเนี่ยเป็นไอดอลอัจฉริยะค่ะ เพราะน้องเนี่ยเพิ่งจะอายุแค่ สิบห้า แล้วฝึกมาแค่ ห้า เดือนเอง แต่ก็ดูเป็นเด็กที่เก่งมาก สามารถรู้คอร์ดเพลงได้เพียงแค่ฟังเพียงแค่ครั้งเดียว นั่นก็เลยทำให้ครูฝึกนะคะ แล้วก็แฟนๆต่างพากันชื่นชมกันเยอะมาก อันดับ ห้า อีอึนซัง จากค่าย Brand New Music ถือว่าเป็นหนุ่มหนึ่งเดียวค่ะจากค่าย Brand New ที่นะตอนนี้ได้อยู่อันดับสูงๆสำหรับอึนซังเขาเป็นผู้ชายสไตล์นิ่งๆ พูดน้อย และเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจัดว่าเป็นหนุ่มหน้าตาดีของรายการ ซึ่งช่วงสัปดาห์แรกเขาก็ทำผลงานออกมาได้ดีและอยู่ในคลาส A ค่ะ แต่ช่วงที่มีการฝึกก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาทำผลงานได้ออกมาไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็โดนครูฝึกตำหนิ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยจะต้องทุ่มเทแล้วก็พยายามอย่างหนักจนมีอยู่ตอนหนึ่งค่ะที่เขาเนี่ยซ้อมอยู่คนเดียวจนถึงเช้าเลย มันก็เลยทำให้ครูฝึกนะคะ พากันชื่นชมแล้วก็แฟนๆเนี่ยให้กำลังใจเยอะมาก และยิ่งการแสดงโชว์ในรอบ Battle Group นะคะ เขาเนี่ยก็ทำผลงานออกมาได้ดีเช่นกัน ก็เลยไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่าทำไมเขาถึงได้คะแนนโหวตเยอะ อันดับ สี่ คิมอูซอก จากค่าย Top Media สำหรับอูซอกบอกเลยว่าอูซอกกระแสดีมาก ดีตั้งแต่รายการยังไม่ฉายเลย และเขาเนี่ยก็ได้รับคะแนนโหวตอยู่ต้นๆตลอด ซึ่งอูซอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเด็กฝึกหัดที่เคยเดบิวต์มาแล้วกับวง Uptension ซึ่งใน อี พี แรกๆ ตอนที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยเขาก็เปิดตัวมาด้วยรังสีไอดอลที่แผ่กระจายเป็นวงกว้างมาก ซึ่งมันก็เลยทำให้เด็กฝึกบางคนเนี่ยก็แบบว่าแอบกลัวเหมือนกันนะ และอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยได้รับความนิยมนั่นก็คือใบหน้าที่สุดแสนจะ perfect ของเขา ที่ดูเหมือนว่าจะหลุดออกมาจากการ์ตูนอะไรอย่างนั้น เขาก็เลยถูกโหวตนะคะให้เป็นหนุ่มหน้าตาดีอันดับสอง รวมถึงในรอบการแสดง Battle Group เขาก็ได้รับมอบหมายให้เป็น center ในเพลง Love Shot ของ เอ็กโซ ซึ่งในโชว์นั้นน่ะเขาก็ทำโชว์ออกมาได้ดีมาก และก็แสดงอารมณ์ออกมาได้ดี จนเป็นที่พูดถึงในโซเชียลนี่เยอะมาก อันดับสาม ซงฮยองจุนจากค่าย Starship ฮยองจุน อันนี้เป็นหนุ่มน้อยแนวเด็กน้อยสดใสสดใสน่ารักน่ารักนะคะ ให้อารมณ์เหมือนแบบดูลูกชายอยู่ คือใน อี พี แรกๆเนี่ยน้องเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เขาจึงได้ไปอยู่ในคลาส X ในตอนแรก แต่พอเขาได้อยู่คลาส X เขาก็เริ่มโชว์ศักยภาพให้ทุกคนเห็นค่ะ และได้รับหน้าที่เป็น leader คลาส X แถมเขาเนี่ยนะคะยังคอยช่วยเหลือพี่ๆในทีม และก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยหลุดออกจากคลาส X และขึ้นมาอยู่คลาส D จนได้ และในรอบการแข่งขัน Battle Group ค่ะ เห็นน้องดูน่ารักน่ารักแบบนี้นะ แต่พอขึ้นแสดงน้องก็ดูเท่ขึ้นมาได้เหมือนกันนะ นิดนึง <laughs> คือพอดูยังไงมันก็ดูน่ารักอยู่ดี แต่ก็อย่างว่าค่ะพอสไตล์น้องเป็นแบบนี้แหละ น้องจึงได้รับความรักจากแฟนๆเยอะเลย อันดับสอง คิมมินยูจากค่าย Jellyfish มินกยูเด็กฝึกที่มา อี พี แรก เขาก็ได้คะแนนโหวตอันดับหนึ่งทันทีค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะได้คลาส X ในตอนแรก ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่ามินกยูเนี่ยมีหน้าตาที่โดดเด่นมาก หรือแปลง่ายๆก็คือหล่อนั่นเอง น้องเป็นอีกคนค่ะที่มีใบหน้าเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูน ว่ากันว่าเขาเนี่ยมีความหล่อแบบชนชั้นสูง และแน่นอนว่านี่คือ type ที่แม่เก่าชอบ แม้แต่เด็กฝึกหัดคนอื่นที่เป็นผู้ชายด้วยกันอะยังพากันชอบเขาเลย ถึงขนาดพากันโหวตให้มินกยูเนี่ยเป็นหนุ่มที่หน้าตาดีที่สุดของรายการนี้เลยค่ะ ก็ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมสาวๆนี่กรี๊ดขนาดนี้ และแล้วก็ถึงคราวที่ทุกคนรอคอย และอันดับที่หนึ่งก็คือ คิมโยฮันจากค่าย V Entertainment โยฮันคือหนุ่มที่ได้คลาส A ตั้งแต่ อี พี แรกเลยค่ะ ทั้งๆที่เขาเนี่ยเพิ่งฝึกได้แค่ สาม เดือนเท่านั้นเอง แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยมีความฉลาดในการเลือกเพลง รวมถึงทักษะเทควันโดที่มีมาตั้งแต่เด็กนะ ก็เลยทำให้เขาโชว์เสน่ห์ออกมาได้อย่างเต็มที่ บวกกับบุคลิกของเขาเองนี่แหละค่ะที่แบบว่าดูแมนๆดูเป็นผู้ชายได้เท่นะ แต่บางครั้งเนี่ยก็เส้นตื้นหัวเราะง่ายยิ้มง่าย มันก็เลยทำให้สาวๆหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากเลยเท่านั้นยังไม่พอค่ะ เสน่ห์ของโยฮันยังเพิ่มเข้าไปอีกในรอบ Battle Group ซึ่งโยฮันน่ะได้เพลง Boss ของ เอ็น ซี ที ซึ่งตอนแรกอ่ะเขาตั้งใจว่าจะเป็นเมนร้องค่ะ แต่ว่าเพื่อนในทีมเนี่ยก็อยากจะให้เขาเนี่ยลองแรปดู ซึ่งพอเขาได้แรปออกมา ปรากฏว่าเขากลับทำได้ดีซะงั้น ถึงขนาดที่จูฮอนจากวง Monsta X นะยังเอ่ยปากชมเขาเลยว่าเนี่ยเขาเนี่ยแรปได้เจ๋งแรปได้ดีมาก ซึ่งพอเขารู้ว่าเขาต้องการมาเป็นเมนแรปแน่ๆแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็ซ้อมอย่างหนักเลยค่ะ ซึ่ง พอถึงวันแสดงจริงเนี่ยแน่นอนว่าโชว์ที่ออกมาคือแบบว่ามันดีมันดีงามมากจริงๆคือโยฮันแรปได้เจ๋งมากโดยเฉพาะท่อนแรปที่แบบไม่อินไม่อินไม่สกู๊ปสกู๊ปอะไรเนี่ย คือแบบ ยังติดหูจนมาถึงตอนนี้เลยอะเออรู้สึกไม่ค่อยจะอวยเท่าไหร่ <laughs> นั่นก็เลยทำให้เขานะคะได้รับคะแนนโหวตจากแฟนๆเกาหลีเยอะมากจนขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งในที่สุดค่ะ เอาละค่ะและนี่นะคะก็คือ ท็อป สิบ ของการประกาศอันดับในครั้งแรกนี้นั่นเองซึ่งแน่นอนว่าในตอนต่อไปอันดับเนี่ยก็คงต้องมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือส่วนตัวเราเราคิดว่า Airtime มันส่งผลต่อคะแนนมากและมันก็ส่งผลมาถึงหนุ่มพีคหนุ่มไทยเป็นคนเดียวของเราเช่นกันสำหรับการประกาศอันดับครั้งนี้นะคะพีคของเราแน่นอนว่ายังไม่กลับบ้านนะคะพีคของเราเข้ารอบมาได้แต่เข้ารอบมาแบบฉิวเฉียดมากคือในตอนแรกเนี่ยเขาจะคัดให้เหลือหกสิบคนใช่ไหมคะซึ่งพีคเนี่ยก็ผ่านมาด้วยอันดับที่ห้าสิบเจ็ดคุณพระคือตอนดูรายการแบบว่าไม่ได้ลุ้นอะไรกับเขาเลยน้องขึ้นมานั่งเร็วมากซึ่งรอบที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าพีคเนี่ยโชคดีค่ะพีคโชคดีที่ทีมเนี่ยชนะในการแข่งขัน Battle Group ใน week ก่อนหน้านี้เขาก็เลยได้คะแนน Benefit มา สามพัน คะแนนแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยน้องจะรอดไหมเพราะว่าด้วยความที่น้องพูดเกาหลีไม่ค่อยได้แล้วก็ถึงแม้ว่าใน YouTube เนี่ยน้องจะมีคนดูเยอะมากแฟนอินเตอร์เนี่ยเยอะรายการก็ชอบพูดบ่อยเหลือเกินว่าพีคเนี่ยแฟนต่างชาติเยอะคนดูเยอะแต่ในรายการพีคกลับได้ airtime น้อยแบบน้อยเกินอะซึ่งมันก็เลยทำให้คุณพ่อพีคเนี่ยณตอนเนี้ยคุณพ่อพีคพ่อปราบเนี่ยค่ะต้องบินไปเกาหลีแล้วก็ไปเดินถือรูปน้องทั่วเกาหลีนะคะเพื่อที่จะให้เป็นแฟนเกาหลีเนี่ยโหวตน้องกันเยอะๆซึ่งเราเองยังไงก็ขอส่งแรงใจไปให้น้องพีคแล้วกันนะคะและก็หวังว่าน้องจะได้อยู่ในรอบลึกๆนะพีคสู้ๆเอาละค่ะและนี่นะคะก็คือ อี พี แรกของ อี พี พิเศษ อี พี ที่สนองนิดตัวเองกับ Kstory เมาท์มอย Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งใน อี พี ต่อไปเราก็จะมาเนี่ยแหละค่ะมาสรุปการจัดอันดับซึ่งการจัดอันดับในครั้งต่อไปก็จะมีในสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์หน้าเลยคือแบบนี่อัดคลิปช้าไงคือนะตอนที่อัดคลิปอะเขาประกาศอันดับครั้งแรกไปตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้วแล้วค่ะแต่มาช้าแต่ก็มาก็ขอสักนิดสักหน่อยละกันก็ถ้าใครดูรายการอยู่เชียร์ใครก็อย่าลืมมาพูดคุยกันละกันนะคะส่วนคลิปเส้นทางไอดอลคลิปประวัติไอดอลอะไรเงี้ยก็ยังคงทำเหมือนเดิมแต่ว่า ช่วงนี้ก็พักไปก่อนต้องขอเวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็ฟังเราเมาท์มอยไปก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้นะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย